อกวินมอเตอร์ไซค์กันบ้างที่นนทบุรี5แยกปากเกร็ดอีกแล้ว
อืม ครับ
เมื่อวานนี้มีมุมลักไก่ใช่ไหมคะแต่วันนี้เป็นความเดือดร้อนของพี่วินจักรยานยนต์คนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นนะมีผู้ชายคนหนึ่งในวงกลมสีแดง
ใช่ครับ อืม
อายุประมาณสัก40 ปีนะ
ครับ
เดินข้ามถนนมาคุยกับพี่วินค่ะพี่วินคนนี้ชื่อว่าพี่สุรินทร์อายุประมาณ52 ปี เดินมาปุ๊บมาตกลงกันค่ะว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่ไปส่งนะ
อืม
ผมขอเหมาละกันพี่100พี่ไปส่งผมได้ไหมล่ะจาก5แยกปากเกร็ดจะไปบิ๊กซีติวานนท์คุยกันไปคุยกันมานะคะโอเคตกลงพี่สุรินทร์พาไปส่งค่ะตอนแรกไปแวะบิ๊กซีก่อนคนที่เขาเป็นคนร้ายเนี่ยนะเขาก็บอกว่าผมขอแวะซื้อยาได้ไหม
อา
แวะซื้อยาก่อนแต่พี่ลืมกดเงินอะ
ตังค์ไม่มี
ตังค์ไม่มีพี่ยืมสัก1,000ได้ไหมเดี๋ยวผมกดคืนให้
ยืม1,000จากพี่วินด้วย
ไปซื้อยา1,000นะหลังจากไปซื้อยาปุ๊บเนี่ยเขาก็มานั่งวินต่อ
ครับ
จากนั้นพี่วินก็ไปส่งที่ตลาดนนท์ค่ะพอถึงตลาดคนร้ายออกอุบายนี่ออกไปแล้วนะ
อา
ไปบิ๊กซีก่อนแล้วก็ไปตลาดนนท์นะคะไปถึงตลาดคนร้ายบอกแบบนี้ว่าพี่ เงินในมือถือผมหมดอ่ะ
เออ
ขอโทรหาเมียแป๊บหนึ่งได้ไหม
โอ้
เดี๋ยวจะโทรหาเมียพี่วินใจดีค่ะ
อื้อฮือ
ให้ยืมโทรศัพท์โทรไปอีกนะคะจากนั้นคนร้ายเนี่ยก็เดินหายไป
ครับ
ปล่อยให้พี่วินนะคะพี่สุรินทร์ของเรานั่งงงอยู่ตรงนั้นชั่วโมงหนึ่ง
เออ
ตอนแรกยังรออยู่นะอ๋อเขาอาจจะเข้าไปคุยโทรศัพท์ตรงที่คนเงียบๆหรือเปล่านะแต่แม่ค้าถามพี่วินไปว่าพี่รออะไรอ่ะพี่วินเขาก็บอกว่าอ๋อผมรอลูกค้าอยู่
รอผู้โดยสารอยู่
ตะกี้เขาเข้าไปโทรศัพท์หาเมียแม่ค้าบอกพี่ไม่ต้องรอแล้วพี่
เขาไปแล้ว
โดนหลอกแล้วแถวนี้โดนกันหลายคนแล้วนะคะพฤติการแบบนี้คนร้ายทำแบบนี้ซ้ำๆซากๆเหมือนเดิมเป๊ะเลยพี่สุรินทร์บอกว่าอ้าวนี่เงินหายไป1,000ถูกไหมคะ
<chuckles> เออ เออ
ยืมเงินไป1,000บอกจะไปซื้อยาโทรศัพท์อีก10,000
ครับ
หายไปอีกและในโทรศัพท์นะคะมันจะมีด้านหลังเคสค่ะมีลอตเตอรี่อยู่และเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลด้วยใครเห็นคนร้ายในรูปนี้รู้จักมักจีหรือว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เราคุ้นเคย
โอ้โฮ ครับ
แจ้งไปได้นะคะเพราะว่าพี่สุรินทร์บอกว่านี่ลำบากมากนะโดนไปหลายหมื่นเลยอะ
นี่คือ
ลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัวด้วยนะ
ทั้งลอตเตอรี่ถูกรางวัลด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มือถืออีก10,000
ใช่
โดนยืมตังค์ไปอีก1,000อีกค่าโดยสารก็ไม่ได้อะไรเลย <chuckles>
<laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะคะเขาก็บอกว่า สุดท้ายแล้วเสียไปเป็นหมื่นเลยค่ะไปฟังเสียงพี่สุรินทร์กันหน่อยค่ะ
ครับ
รอได้พักใหญ่อ่ะแม่ค้านั้นถามว่าหนุ่มรออะไรอ่ะเห็นนานแล้วรอผู้โดยสารเหรอบอกไม่ต้องรอแล้วที่เนี่ยประจำเลย โดนประจำป้าขายของนี่มาเป็น10 ปีแล้วเขาบอกเงี้ย ผมบอกอ้าว เขาบอกอ้าวลองรอดูก็ได้เผื่อโชคดีอะไรเงี้ยพอเห็นนานไม่มาปุ๊บป้าเขาก็ถามว่าหนุ่มจำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองได้ไหมได้ครับ มาเอาเบอร์ป้าเดี๋ยวป้าโทรให้เขาก็ให้ลูกน้องในร้านเขาโทรให้ก่อนโทรให้หลายสายรับ เอ้ยไม่ใช่ติดแต่ไม่รับ ผมก็รอเรามา ป้าเขาก็เอาโทรศัพท์เขาเองโทรให้ซ้ำครับ ก็ติดเหมือนกันกดทิ้งกดทิ้งเลยทีนี้ผมก็ ก็ไม่รู้จะทำไงป้าบอกเอาหนุ่มไปแจ้งความมาเพราะแบบนี้มันมีบ่อยอะไรเงี้ย
เนี่ยแหละก็ให้แม่ค้าช่วยโทร
อืม
พนักงานในร้านก็ช่วยโทร
ครับ
ติดนะไม่ได้ปิดเครื่องหนีแต่ตัดสายทิ้งค่ะ
อืม ครับ
กรณีนี้แนะนำพี่สุรินทร์นะคะถ้าเกิดว่าเขายังเปิดมือถือกันอยู่เนี่ยตาม GPS ได้นะคะและเนี่ยเสียไปละเงินสด1,000โทรศัพท์
อืม
Samsung A8 อีก10,000และมีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ใบอะค่ะ
ครับ
1ใบนี่เท่าไหร่คุณดอมมิฉันไม่เคยถูกหวย 2,000 ไหม
เลขท้าย2ตัวน่าจะไม่กี่พันนะครับ
2,000 2,000 นะคะก็เนี่ยแหละมูลค่าความเสียหายประมาณ
ครับ
13,000 บาท
อืม
ต้องแจ้งเตือนเลยนะคะไม่ใช่แค่พี่วินอาจจะมีพี่ๆแท็กซี่หรือว่าใครที่รับส่งผู้โดยสารเนี่ยอาจจะโดนแบบนี้ก็ได้
ครับ
แม้กระทั่งคนที่ขับแกร็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูให้ดีๆเนาะ
เออ ทั้งพี่วินทั้งพี่มอเตอร์ไซค์พี่ขับแท็กซี่อะไรก็ตามที่อยู่แถว5แยกปากเกร็ดระวังตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ